ฟีฟ่าฉันรักคุณนะคะ
ผมก็ รักคุณนะครับ
กลับมาแล้ว นี่เพื่อนคุณเหรอ
อ๋อ นี่นิวครับ เขาจะมาอยู่บ้านนี้กับเรา นิว อันนี้จ้าโอ เมียพี่เอง
สวัสดีค่ะ พี่จ๊ะโอ
นี่หมายความว่าไงอ่ะฉันงงไปหมดแล้วคุณแกล้งอะไรฉันเนี่ย
ฟังผมนะครับ นิวเขาท้อง ผมต้องรับผิดชอบ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
คนมันเลว
ไม่เป็นไรนะคะ ฉันจะดูแลคุณเอง เจ็บไหม
นิดหน่อยครับ
ไหนล่ะที่คุณบอกว่ารักฉัน คนที่รักกันอ่ะ เขาไม่ทำแบบนี้หรอก
โถโถโถ น่าสงสาร อย่าเศร้าไปเลยนะ
ออกไป
ฉันบอกให้ออกไปไง โอ๊ย
นิว เจ้าโอ นี่คุณทำอะไรลงไปอ่ะ คุณเห็นไหมว่านิวเขาท้องอยู่
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
พี่ฟีฟ่าคะ อย่าให้เขาเข้ามาใกล้ฉันนะ ฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวนะ เราไปกันเถอะ
ฟีฟ่า ฉันขอคุยด้วยหน่อย ฉันไปรอข้างนอกนะ
ไม่ต้องอ่ะ มีอะไรก็คุยกันตรงนี้เลย เพราะผมกับนิว ไม่มีความลับต่อกันอยู่แล้ว
งั้นก็ได้ ฉันจะขอหย่า
ว้าว ดีเลย งั้นเราพาคุณไปหย่า แล้วเราก็จดทะเบียนใหม่กันเลยดีไหมคะ
ก็ดีนะครับ เอาตามที่นิวบอกเลย แล้วของที่ผมซื้อให้อ่ะ ก็เอาไปด้วยนะครับ เห็นแล้วมันเกะกะลูกตา
ค่ะ ไม่เป็นไรนะลูก แม่จะดูแลลูกเอง
ไงมึง พอเข้าไป ก็มานั่งหน้าเป็นหมาหงอย
กูก็ทำดีที่สุดได้เท่านี้ มึงก็รู้
ฟีฟ่าเงินที่แกเอาไปลงทุนตอนเนี้ยมันไม่เหลือแล้วนะเว้ย แกกำลังจะล้มละลาย ฉันช่วยแกไม่ได้แล้วจริงๆว่ะ
ยังไง กูก็ขอบใจมากๆนะ ที่มาช่วยกูอะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก เพราะยังไง เด็กในท้องอ่ะก็ไม่มีพ่ออยู่แล้ว ถ้ากูไม่ได้มึงช่วยไว้นะ กูก็ไม่มีชีวิตยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกัน อืม โอเคเปล่า